เราเป็นไวรัลเหมือนกัน
ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ก็โดนปืนเข้าไปเกือบตุยอยู่แต่รอดมาได้ดิฉันว่าดิฉันเอาตัวรอดเก่งอยู่พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นไม่ยอมแพ้เมื่อวานเนี่ยโชคร้ายนิดนึงได้คำยากมาก
เออ เออ อ่า
แต่ว่าครั้งต่อไปดิฉันจะทำให้ดีกว่านี้ดิฉันไม่ยอมแน่นอนค่ะ
อยากฝากอะไรถึงคุณแม่ทูนหัวคุณแม่อาร์ตี้เพราะเมื่อวานเขาได้มีการแบบว่าฟังเราหลายรอบมาก <chuckles>
ค่ะ ก็คุณแม่อาร์ตี้ไม่เป็นไรค่ะยังมีอีกหลายรอบอันนี้แค่รอบเดียวครั้งต่อไปจะทำให้เต็มที่นะคะเชียร์อยู่เหมือนเดิมนะคะวีนาก็จะแบบเดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะอึ้งเลยก็ได้อาจสรุปได้ยากกว่าเดิมทำไงไม่ยอมนะดิฉันก็จะไปฝึกซ้อมมาเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็พัฒนาศักยภาพให้ดีกว่านี้ค่ะ
เออ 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 เมื่อวานเอาจริงๆวีนามานะได้นั่งวิเคราะห์ตัวเองเราคิดว่าเราพลาดตรงไหนทำไมอยู่ดีแบบเอ้ยทำไมเรากลายเป็นแบบเหมือนเราก็เตรียมตัวมาดีแต่ทำไมมันอยู่ดีมันเหมือนแบบเอ้ยกลายเป็นว่าเราเหมือนเราช็อตแอบช็อตไมค์เบาๆอย่างเงี้ย
วีนาตกใจกับคำว่าสิทธิการใช้ปืนด้วยค่ะแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่เราถนัดแต่บอกตรงว่าถึงแม้ว่าเรื่องที่เราไม่ถนัดเนี้ยเราก็สามารถตอบออกมาให้มันโอเคดูดีได้นะคะมันก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่าเฮ้ยช็อตแล้วก็ตอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกดีที่กรรมการถามเพิ่มเติมตรงให้วีนาได้อธิบายด้วยอะค่ะ
อืม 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 อ่า อืม
ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าครั้งต่อไปต้องทำให้ดีมากๆกว่านี้แล้วต้องใส่ใจแล้วก็แบบจริงจังมากกว่านี้ค่ะใช่ค่ะ
จากการถามเพิ่มเติมของกรรมการนี่แหละก็เป็นดราม่าอีกหนึ่งดราม่าว่ากลายเป็นว่าเหมือนแบบพยายามจะ
ค่ะ ค่ะ
cheer up เราเป็นพิเศษหรือเปล่าวันนี้รู้สึกไงบ้าง
เขาถามหลายคนนะ
เออ
เขาถามหลายคนนะคะไม่ได้ถามวีนาคนเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ กรรมการก็อาจจะรู้สึกสงสัยอยากจะถามเราเพิ่มเติมอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะทิ้งหินไว้ให้เขาก็ได้ว่าแบบ
อ่า
อยากให้กรรมการถามต่ออาจจะเป็นเทคนิคของวีนาก็ได้กรรมการเลยอยากรู้เพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ค่ะแล้วครั้งต่อไปก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
เออ อืมแอบนอยไหมกับแบบว่าพอเมื่อวานพอรอบ
ค่ะ
keyword ก็มีหลายคนก็เหมือนแบบ ติงเราเยอะเหมือนกันตัวแฟนคลับเราเองก็เหมือนแบบบางคนก็แอบนอยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจค่ะคือด้วยความที่ว่าเราเนี่ยมา ครั้งนี้แล้วหลายๆคนคาดหวังเราเองก็คาดหวังในตัวเองเหมือนกันแต่เราจะบอกตัวเองเสมอว่าเราอย่ากกดดันเพราะว่าถ้าเรากดดันแล้วเราจะแสดงศักยภาพของเราออกมาได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นวีนาก็เลยพยายามทำให้ทุกวันเป็นวันที่ดีที่สุดอะไรที่ผ่านไปแล้วถ้าเราไม่ชนะ
อืม อืม อืม
some challenge อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรปล่อยผ่านไปแล้วกันมันผ่านไปแล้วเราทำ challenge ต่อไปให้มันดีขึ้นพัฒนาตัวเองไปดีกว่าเพราะถ้าเรามานอยอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานวันพรุ่งนี้มันจะดีขึ้นได้ยังไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวและพัฒนาต่อไปค่ะ
กลยุทธ์ต่อไปของเราจะมีการเดินเกมอะไรยังไงคะเพราะมันยังมีอีกหลายกิจกรรมอีกหลาย challenge เลย
ค่ะ ค่ะกลยุทธ์วีนานะคะก็มีอย่างเดียวเลยทำให้เต็มที่ในทุกๆวันนั่นเองนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเราใส่เต็มเกินร้อยแหละทุกๆวันเลยแล้วก็พยายามมีสติอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็บอกตัวเองเสมอว่ามีคนเชียร์เราเยอะจริงแต่เราก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้กับสังคมและการมาประกวดครั้งนี้ของเราคืออะไรอันนี้คือสิ่งที่วีนาจะไม่ลืมเลยและอยากจะทำให้สิ่งนั้นเกิดผลสำเร็จด้วยค่ะ
อืม อืมเราแอบกดดันไหมยิ่งคนเชียร์เยอะมันเหมือนกลายเป็นแบบเฮ้ยมันกลายเป็นแบบแรงกดดันสำหรับตัวเราเองไหม
ก็มีบ้างนะคะ จริง ๆ อย่างแรกรอบแรกที่เป็น challenge แรกอะมีผลตอบรับดีมาก ซึ่งดีมากกว่าที่วีณาคาดไว้ แต่เมื่อวานเนี่ยเราก็แบบตั้งใจอยากจะมาให้มากกว่านี้ แต่ด้วยความที่ว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็เกิดขึ้น ก็ไม่เป็นไรวีณาคิดว่าเราจะเปลี่ยนแรงต่าง ๆ ที่เราได้รับเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันนะคะทำให้เราทำวันอื่นวันต่อไปให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ถึงหลาย ๆ คนนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะเคยสอบตก หรือเราอาจจะเคยแบบถูกไล่ออกจากงานหรืออะไรอย่างเงี้ยวีณามองว่าเราอย่าไปนอยกับสิ่งนั้นเลย เราลองมาแบบมองไปข้างหน้าดีกว่าว่า step ต่อไปที่เราทำได้ทำให้เราดีขึ้นคืออะไร อันนั้นน่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและจะทำให้เรา learn and grow ได้ค่ะ
อ่ะฝากหน่อยฝากแฟนนางงามมีอะไรอยากฝากแฟนนางงามหรือฝากบอกเป็นพิเศษไหม
ก็เป็นกำลังใจให้วีณาด้วยนะคะ วีณาจะทำให้เต็มที่มากกว่านี้นะคะ แล้วก็วีณาอยากจะตอบให้ฟาดฟาดให้ทุกคนชอบนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นด้วย แล้วก็ครั้งต่อไปอ่ะทุกคนรอชมได้เลย วีณาจะไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะ